ครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการแนะนำวิธีการเปลี่ยนเลนส์ของ แว่นตัวนี้นะฮะ POC Do Blade นะฮะ ตัวนี้ Do Blade การเปลี่ยนเลนส์ของ POC Do Blade นั้นก็ไม่ยากฮะ จริงๆแล้วไม่มี คลิปล็อกหรือว่าไม่มีตัวยึดอะไรเหมือนแว่นชนิดอื่นๆเลยนะฮะ ตัวนี้ การถอดเลนส์นั้นเป็นการดันออกมาจากข้างในนะฮะ ดันออกมา ดันรอบๆแว่นนะฮะ ครับผมเรียบร้อยฮะ ส่วนการใส่เลนส์กลับเข้าไปนั้น จะใส่ตรงจมูกก่อนนะฮะ จมูกตรง สันจมูกด้าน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 ล่างก่อนนะฮะ กดเข้าไป แล้วก็ไล่กดตามแนวขอบต่างๆนะฮะ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นการเปลี่ยนเลนส์ของ POC Do Blade ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ